สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับ Nuetaechannel ในเกม Etheria Restart โดยเกมนี้จะเป็นเกมแนว Turn Based Strategy ผสมกับสไตล์อนิเมะไซไฟที่บอกเลยว่ากราฟิกสวยงามมาก เนื้อเรื่องเข้มข้นสุดๆเลย โดยจุดเด่นของเกมนี้คือระบบ RTA PVP ซึ่งเราสามารถจัดทีมเพื่อต่อสู้กับผู้เล่นแบบเรียลไทม์ได้ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดู gameplay กันสักเล็กน้อยนะครับ ก็ใน gameplay เนี่ยจะมีเรื่องของการเดินสำรวจ map ด้วยเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีการซุ่มโจมตีศัตรูได้ด้วยนะครับ ถ้าเราโจมตีศัตรูด้านหลังแบบนี้นะครับ สามารถจัดการศัตรูได้เลยนะ เนี่ยครับ สามารถจัดการศัตรูได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูที่เป็นบอสเนี่ยเราจะไม่สามารถจัดการศัตรูได้นะครับ ก็จะเป็นตัดฉากเข้าสู้ปกตินะครับ
嘘の声が聞こえる。
โดยเกมนี้เราสามารถจัดตัวละครเล่นได้นะครับ ด่านทั่วไปเนี่ยประมาณ สี่ตัวนะ
歯ごたえのある獲物はいないの？
แล้วก็จะมีบางด่านที่สามารถจัดได้ถึง ห้า ตัวเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีระบบชนะทางแพ้ทางด้วยนะครับ ก็เหมือนเกมทั่วไปนะครับ สีแดงชนะสีเขียว สีเขียวชนะสีฟ้านะครับ แล้วก็แสงมืดครับชนะกันเองนะ ก็พยายามจัดทีมที่มันสมดุลกันนะครับ มีทั้งสายโจมตี สายป้องกัน แล้วก็สาย heal แล้วก็สาย buff นะ เกมนี้สามารถเลือก speed ความเร็วได้นะครับ ถึง สาม ระดับด้วยกัน แล้วก็สามารถ auto ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ auto ไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นตัว buff เพิ่ม speed นะครับ แล้วก็น้องโรซ่าเนี่ยครับ เป็นตัวโจมตีนะครับ สามารถโจมตีหมู่ได้ด้วย
我にあだなす者は
เคียเมดก็มีท่าโจมตีที่รุนแรงนะครับ
滅ぼしてみせよう。
แล้วก็ taunt ได้ด้วยนะครับ
海流がすべてを慰める。
สำหรับลิงเราตัวนี้ครับ heal ได้ฮะ ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆเลย
ピーテオンさんと一緒なら。
ครับน้องลิลลี่ครับ โจมตีไป โอเคศัตรูตายแล้วครับเรียบร้อย
時間がかかりすぎじゃない？
ก็ gameplay คร่าวๆครับประมาณนี้ ทีนี้พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะติดในเรื่องของการที่ต้องปลดล็อกเลเวลเพื่อที่จะเปิดด่านถัดไปนะครับ วิธีทำให้ ไอ ดี level ของเรานะครับ เติบโตไวเนี่ย ก็ต้องไปตรงที่ quest ประจำวันตรงนี้นะครับ quest ประจำวันก็ควรจะทำให้ครบทุกอันนะครับ ก็จะได้ตัว อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ ทำให้ ไอ ดี เราเนี่ยเลเวลเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมี quest รายสัปดาห์ตรงนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ ไอ ดี เราเติบโตไวนะครับ ก็คือตรง quest มือใหม่นะครับ ไปที่ใบอนุญาต Hyperlink ตรงนี้นะครับ ไปที่บันทึกภารกิจที่ได้รับมอบนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ฮะ ให้เราทำตาม quest พวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ฝึกตัวละครของเรานะครับ อัปเกรดประสบการณ์เนี่ยให้เพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้ง พัฒนา shell นะครับ เนี่ยทำตามพวกนี้นะครับ มันก็จะได้พวกของรางวัลต่างๆนะครับ ทำให้ ไอ ดี เราเนี่ยเก่งขึ้นเลย นอกจากนี้นะครับ พวก quest พวกนี้นะครับ ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ มันจะมีของรางวัลนะครับ ทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ อย่าลืมทำตรงนี้ให้ครบหมดเลยนะ ทีนี้มาในส่วนของ dungeon รายวันนะครับ ที่เราต้องฟาร์มให้กับตัวละครเราให้เติบโตมากขึ้นครับ อยู่ตรงนี้นะครับ การท้าทายตรงนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากๆเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ ไล่ล่าเงาร้ายนะครับ อันนี้จะเป็นการที่เราลงแล้วก็จะได้ตัว shelf ตรงนี้นะครับ มาใส่ให้กับตัวละครของเรานะ ก็ต้องเลือกสายให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีหลากหลายด้วยกันเลยครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลของเราด้วยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการ drop module นะครับ drop module ก็เหมือนการใส่เซตของอุปกรณ์ให้กับเรานั่นแหละนะครับ ก็จะมีหลายเซตเลย อย่างเช่นเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตเพิ่ม Attack นะครับ ใส่ครบ สิบสอง ชิ้นเนี่ยก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็จะมีเซตอื่นๆนะครับ ก็แล้วแต่ตามเงื่อนไขของเซตเลยนะครับ ว่าจะเพิ่มอะไร อย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอช พี นะครับ ก็จะมีหลากหลายมากๆ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าตัวละคร เอส อาร์ ของเราเนี่ยตัวไหนนะครับที่เหมาะกับการใส่เซตแบบไหนนะครับ อย่างเซตนี้ก็เพิ่ม speed นะ ก็จะเหมาะพวกที่ต้องใช้ความเร็วเริ่ม turn ก่อนครับ พวกที่ buff ให้ทีมงานเราหรือ debuff ศัตรูอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการฟาร์มนะครับ เรื่องของใบ drop อี เอ็กซ์ พี นะครับเนี่ยครับ ถ้าเราปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีด่านที่เราจะสามารถที่ลงแล้วก็ drop ตัวใบเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้สูงขึ้นมากด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นในเรื่องของด่านหน้า จี พี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการอัพ skill ของตัวละครของเรานะนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ ก็เพื่อนๆต้องลงให้เหมาะกับตัวละครที่เรามีด้วยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการฟาร์มด่านอัพตัวละครนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการต่อสู้ต่อเนื่องให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการที่เราสามารถต่อสู้ตามจำนวนครั้งที่เราต้องการได้เลยนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเข้าการต่อสู้ปกตินะครับ
見知らぬ舞台。
แต่ว่าเราเนี่ยสามารถกดออกมาได้นะครับ เนี่ยครับกดปุ่มตรงนี้นะครับ พอกดออกมาแล้วเนี่ยการต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้เรื่อยๆนะครับ ก็สามารถไปอัปเกรดตัวละครหรือทำอย่างอื่นได้นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยก็รอให้การต่อสู้มันจบแล้วเราก็ค่อยไปรับของรางวัลได้นะ ถัดมาก็จะเป็นโหมดเหมือนกับคล้ายๆกับการไต่หอนะครับ ที่เราจะต้องจัดการบอสในแต่ละชั้นไปเรื่อยๆนะ โดยของรางวัลของแต่ละชั้นเนี่ยดีมากๆเลยครับ ถ้าเราผ่านระดับฝันร้ายเนี่ย เราจะได้ตัว เอส อาร์ มาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปลงกันด้วยแล้วกันนะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Arena นะครับ ก็เป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะครับ โดย Arena จะเปิดเมื่อเรามี Level ไอ ดี สิบสาม นะครับ แล้วก็ต้องผ่านด่าน Chapter หกขีดสาม ด้วยนะ Arena จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกนะครับ จะเป็น Etheria นะครับ Etheria ก็เป็น Arena ที่เราสู้กับตัวศัตรูปกตินะครับ ก็จะจัดทีมของเรานะครับ ต้องจัดทีมป้องกันก่อน แล้วก็เราเลือกศัตรูนะครับ ที่เราจะสู้ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับ เราจะสู้กับใครครับ ก็ดูศัตรูที่มันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลือกสู้แล้วกันนะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็
我の怒りを受ける準備はできた。
จะเป็นการต่อสู้เลยนะครับ เราสามารถจัดทีมได้นะครับ แล้วก็ไปลุยกับศัตรูได้เลยนะครับ
やっぱりちょっといて、ラビオさん。
สามารถเปิด auto ได้นะครับ โหมดนี้ ถ้าเรามั่นใจว่าชนะได้
この刃、
นี่ผมประเมินแล้วศัตรูก็อ่อนกว่า
貴様らの魂を貫く。
ตัวที่ผมมีนะ
来なさい、海の声を。
ก็เลยเปิด auto ลุยไปเลยแล้วกันนะครับ
ピーテオンさんと一緒なら。
สวยงามมากครับ
この程度。
โรซ่าจัดการไปหนึ่งศพแล้ว เทียเมทครับ เปิดเกาะให้เพื่อน หลิงลาวฮิวครับเทียเมทกายล่างครับ
これこそ我の真の力だ。
ใช้ท่าโจมตีหมู่
せいぜいあがくのよ。
โรซ่าครับ ใช้ท่า เอ โออี Damage ครับ
これからが本番よ。
ศัตรูเกือบตายแล้ว ฝั่งนู้นตีมาครับ เรามีเกราะอยู่ครับ ไม่เป็นไร ครับ ลิลลี่ครับ โจมตีไป โรซ่าโจมตีไป ศัตรูยังไม่ตายฮะ
この程度か。
เอาละ เทียเมตตีกลุ่มตายไปหนึ่งครับ เหลืออีกสอง
いや。
มาครับ ลิลลี่ครับ buff ให้เราฮะ เรียบร้อยครับ ก็ชนะเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มอันดับด้วยนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลเป็นเหรียญนะครับ ตรงนี้ โดยเหรียญตราที่เราได้มานะครับ สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้า arena ตรงนี้ได้นะครับ ก็มีของดีๆเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะ ที่ผมแนะนำก็จะมี สาม อันบนตรงนี้นะครับ ที่ควรแลกนะ แล้วก็ของรางวัลใน arena โหมดนี้นะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะลงตามครั้งนะครับ ลงได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งก็จะได้ของรางวัลได้ครบเลยนะครับสำหรับส่วนนี้ แล้วก็จะมีรางวัลในการเพิ่มอันดับนะครับ ยิ่งเรายิ่งอันดับได้สูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งได้ของรางวัลเพิ่มมากขึ้นด้วย เนี่ยครับ พวกเนี้ยของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ มีรางวัลอันดับด้วยนะครับ ถ้าได้อันดับที่หนึ่งหลังจากสรุปผลฤดูกาลเนี่ย ก็จะได้เพชรอีกห้าร้อยเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นในโหมดของ Arena แบบ Real Time นะครับ สุดยอด Arena ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบที่เราจะต้องสู้กับผู้เล่นในเซิร์ฟเดียวกันกับเรานะครับ แบบ Real Time เลยนะ ก็เริ่มมาครับ จับคู่กันก่อนนะครับ เอาละพอเราเจอคู่ต่อสู้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีให้เลือกตัวละครครับในการต่อสู้นะ อันนี้เราจะเลือกตัวที่ซ้ำกันไม่ได้ครับ ฉะนั้นมีตัวไหนที่เก่งที่สุดในทีมเราเลือกไปก่อนเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยเอาลิลลี่ลงก่อนเลยนะ แล้วก็จะผัดกันเลือกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเลือกสองตัวนะครับ เขาเลือกเมสไซอามานะ เหลืออีกหนึ่งตัวครับ โอเค อ่าตาเราแล้วครับ สองตัวเราเลือกเทียเมตนะ แล้วก็หลิงเรานะครับ เอาละ ถัดไปครับเป็นฝั่งเขาครับ เลือกอีกสองตัว เลือกทั้งหมดได้ห้าตัวนะครับ โอเค ฝั่งนู้นเลือกครบแล้ว ของเราเอาโรซ่าลงนะ แล้วก็เอาเกรครับ พอเลือกครบเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการแบนนะครับ อันนี้ฝั่งนู้นเดี๋ยวเลือกก่อนหนึ่งตัวนะ เอาละ ครบมาแล้วนะครับ ทีนี้เลือกแบนหนึ่งตัวนะครับ ของเราเราเลือกมิสไซอาร์ละกัน ของเขาเลเวลสามนะ แต่ก็เลือกไว้ก่อนครับ เผื่อเขาใส่ของโหดมา เอาละ เขาเลือกแบนลิลี่เรานะครับ พอเลือกเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับก็เข้าสู่การต่อสู้นะครับ
戦闘準備だ。
ก็จะเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะ ฝั่งนู้นเขาได้เริ่มก่อนนะครับ โจมตีใส่เรามา อ่า ของเราใช้ท่าลดดิฟก่อนละกันนะครับ
逃がす
เกรครับ จัดไป
震えるがいい。
โอเค เราเลือกใส่ก่อให้เพื่อนก่อนละกันครับ safe safe
チャンスだわ。
เอาละโรซ่าครับ โจมตีไปเลยเอ
逃げて、
โอ อี
叫んで、もがきなさい。
อืม สวยงามฮะ ฝั่งนู้นเลือดลดเยอะมากแล้ว
潮が
เอาละ
背中を押して
ต่อไปเราก็ heal เอ โอ อี ก่อนละกันครับ
この歌で。
safe safe นิดนึง ฝั่งนู้นคิดหนักแล้วฮะ เอาไงดี มาของเรามีเกราะอยู่ฮะ ยิงไม่เข้าไงล่ะ เอาละยังเป็น
この程度か。
turn เขาอยู่นะฮะ
その目に恐怖が見えるぞ。
เอาละ ต่อไปเราโจมตีเดี่ยวแล้วกันครับ จัดการไปหนึ่งตัวก่อน ผมไม่ตายฮะ
顔面に気をつけろ。
ตีไปครับ
今よ。
โอเคครับ จัดการได้หนึ่งตัวแล้ว ยังเป็นเธอเขาอยู่นะครับ เขาตีเรายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับสบายๆครับ
震えるがいい。
ไปเทียเมทครับ ตี เอ แอล อี ไปเลย เรียบร้อย ตายแล้วครับ
私の出番ですか。
อันนี้เราก็ตีเขาเลยแล้วกันนะ
そこ。
ดูแล้วไม่น่ามีอะไรครับ เขาเหลือสองตัวละ
俺に任せろ。
เอาละครับ ตีต่อครับ
チャンスだわ。その目に恐怖。
จัดการเลยเทียเมต อืม ตายไปหนึ่งครับ อ่า เขายอมแพ้นะครับ ก็ชนะเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ตัวเหรียญตราตรงนี้มาด้วยนะครับ ไหนมาดูของรางวัลของโหมด อาร์ ที เอ นิดหนึ่งนะ ก็คล้ายๆกับโหมดปกตินะครับ ก็จะมีรางวัลที่เข้าร่วมตอนการต่อสู้นะครับ แล้วก็รางวัลการเพิ่มอันดับนะครับ ของรางวัลโหค่อนข้างดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็รางวัลอันดับนะครับ โหถ้าขึ้นสูงสุดนี่ได้ถึง สองพัน เพชรเลยนะ แล้วก็รางวัลอันดับนะครับเนี่ย โอ้โห ดีมากนะครับ แล้วก็ร้านค้านะครับ นี่ร้านค้าของ อาร์ ที เอ นะครับ ของดีเหมือนกันนะครับ นี่ สามอันนี้ใช้ได้เลยครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันครับ สนุกแน่นอนครับ บอกเลยโหมดนี้ ต่อไปก็จะเป็นไอนาห้าวหาญนะครับ ไอนาห้าวหาญเนี่ยเหมือนกับโหมด อาร์ ที เอ เมื่อกี้เลยนะครับ เป็น อาร์ ที เอ เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะสู้เป็นแบบทัวร์นาเมนต์นะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นการเข้าร่วมการต่อสู้ครับ แล้วก็ชนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปสู่แชมป์เนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเกมนี้นะครับ จะมีกิจกรรมเขาเรียกว่า อี ดับเบิลยู เอส หรือว่า Etheria World Summit นะครับ ที่จะจัดขึ้นนะครับ รวมกันในทุกๆเซิร์ฟเวอร์เลยครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ให้มาประชันความสามารถกันนะครับ ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ พี วี พี ครับ ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ โดยผู้เล่นก็สามารถเข้าไป Register นะครับ เพื่อลงทะเบียนกันได้นะครับ แล้วของรางวัลเนี่ยเขาว่ากันว่าดีมากๆนะครับ เป็นหุ่นเทคโนโลยีขั้นสูงเลยนะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของกาชานะครับ ไปที่อัญเชิญนะ ต้องบอกว่ากาชาเกมนี้นะครับ เป็นมิตรกับผู้เล่นมากๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Pick Up Rate ที่เป็นหน้าตู้นะครับ จะไม่มีอัตรา ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ต้องไปลุ้นหน้าตู้นะ ก็คือถ้าสมมุติกดถึง roll การันตีเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าออกมาแล้วเป็น เอส เอส อาร์ เมื่อไหร่เนี่ย ก็ make sure ได้เลยครับว่าเป็นตัวหน้าตู้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การเปิดกาชานะครับ ในส่วนของพวกตู้อัญเชิญถาวรเนี่ย มันก็จะใช้เพชรเพียงแค่ แปดสิบ นะครับ ในตัว เอส เอส อาร์ รอบแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้ เอ เอส อาร์ รอบแรกแล้วเนี่ย รอบที่สองเนี่ยจะใช้เพชรโลละ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ก็คือ สิบ โลเนี่ยก็จะใช้ หนึ่งพัน เพชรนะ นะครับ แล้วก็ rate pick up นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับตัวตู้อัญเชิญถาวรเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดแล้วไม่ได้ เอ เอส อาร์ เนี่ยติดต่อกัน ห้าสิบ ครั้งเนี่ย มันก็จะเข้า rate ตัว Pick Up rate เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะการันตีได้ภายใน แปดสิบ roll นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเปิดมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ ไม่เกินนี้ แล้วก็บางทีก็ออก สามสิบ roll ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างประหยัดเพชรมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็มันจะมีพวกตู้ที่เป็น Pick Up Rate แบบนี้นะครับ อันนี้จะใช้จำนวนในการเปิดเยอะหน่อยนะครับ ก็คือ อันเนี้ยจะไม่มี rate ตัว Pity Rate นะครับ มันจะเป็นในส่วนของที่แบบว่าเราต้องกดครบ หนึ่งร้อย นะครับ ถึงจะได้ตัว เอ เอส อาร์ หน้าตู้มานะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะออกก่อนเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับกับตู้ตัวแสงมืดนะครับ ตัวแสงมืดเนี่ยก็ rate ตัวออกเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ตัวใบที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เป็นใบสีทองนะครับ ส่วนตู้ตัวที่ไม่ใช่แสงมืดเนี่ยก็จะใช้เป็นใบสีม่วงนะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยที่ใช้ในการเปิดแสงมืดเนี่ยจะมากกว่าคนอื่นเขานะครับ ก็จะใช้ หนึ่ง roll เท่ากับ สามร้อย เพชรด้วยกัน เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดตู้เฟย่านะครับ ก็ rate อยู่ที่ หนึ่งร้อย roll นะครับ ก็จะการันตีแน่นอนนะครับ
今日は新しい友達ができるって。
อันนี้ลองเปิดดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิดมาที่ สามสิบ roll แล้วนะครับ ป่ะลองซิ roll ที่ สี่สิบ ครับ กดข้ามเลยฮะ
私に何かご用？
จะได้น้องเฟย่ามาก่อนหรือเปล่านะ มาครับ ต่อครับ roll ที่ สี่สิบ แล้วไหม
会えて嬉しいわ。
อุ้ย มาเลยครับ
もう夢の中で
โอ้โหนี่ไง เพื่อนๆ เห็นไหม
出会っているかもしれないけど。
คือถ้าออกก่อนร้อย roll เนี่ย มาแบบเป็นตัวหน้าตู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากฮะ ได้มาแล้วครับ เฟย่า โอ้สวยมากครับประหยัดเพชรไปได้เยอะเลยนะฮะ ทีนี้มาในส่วนของระบบกิลกันบ้างนะครับไปที่สหพันธ์นะ ก็ระบบกิลนะครับหลักๆครับเราต้องช่วยเพื่อนในกิลครับตีบอสนะครับ ก็จะมีในส่วนของการร่วมต่อสู้นะครับถ้ายอดรวมเนี่ยถึง สองพัน ครับก็จะได้หีบสังหารใบนี้ไปนะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ damage บอสนะครับได้ระดับสูงมากๆนะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้ด้วยนะของผมเนี่ย เอส เอส นะครับก็จะได้ของรางวัลค่อนข้างครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตัว quest เนี่ยของกิลก็มีนะครับเป็น quest ประจำสัปดาห์เลยนะครับก็ทำให้ครบนะครับอย่าลืมมารับของรางวัลตรงนี้ด้วย นะแล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้ากิลนะครับนี่ มาซื้อของกันได้นะครับอันนี้ดีมากเลยนะเพิ่มตัว เอส เอส อาร์ นะครับให้เป็นอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับสมมุติว่าเราอยากจะได้เศษนะครับมาอัพดาวนะ อย่างสมมุติผมอยากได้เศษอัพดาวของเทียเมทอย่างเงี้ยก็กดไปเลยครับแล้วก็ยืนยันไป นะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนใจดีเอามาให้เนี่ยเราก็จะได้เศษตรงนั้นนะครับแล้วก็เราสามารถให้เศษคนอื่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยกดตรงนี้ไปก็สามารถที่จะให้เศษ ในตัวของที่เพื่อนๆขอได้เช่นกันนะครับ ถัดจากระบบกิลด์นะครับมาดูในส่วนของระบบเพื่อนกันบ้างนะครับระบบเพื่อนของเกมนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับก็มีการติดตามแล้วก็การบล็อกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แชทส่วนตัว แค่นั้นเองนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่ ถัดมานะครับมาในส่วนของการอัปเกรดตัวละครนะครับอย่างแรกนะครับการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็ต้องใช้ใบ อี เอ็กซ์ พี นะครับในการ อัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้นนะครับ
私、
ถ้าเกิดตัวละครของเราเนี่ยมีเลเวลเต็มแล้วนะครับก็จะเป็นการอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับในการเพิ่มดาวนั่นแหละ
ありがとう。私、ダメなのかな。
ก็ใช้ของตามนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัวเอส
ラーピオンさんとピーテオンさんがいなきゃ、
เอสอาร์เนี่ย จะใช้ใบสีทองนี้ครับทั้งหมดสี่ใบด้วยกัน
ショーをまともにできないなんて。
พออัพขั้นมาหนึ่งขั้นปุ๊บเนี่ยเลเวลจะกลับเป็นหนึ่งนะครับ
私のことを。
เนี่ยครับแล้วก็จะได้ max level เพิ่มขึ้นด้วยนะครับจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบห้า แล้วเราก็ต้องมาอัพเลเวลใหม่นิดนึงนะตรงนี้ถัดมาในเรื่องของการอัพโมดูลนะครับโมดูลเนี่ยเราก็จะต้องจัดเป็นเซตนะครับ มันจะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันครับสี่เซตแปดเซตแล้วก็สิบสองเซตนะครับก็จำนวนเนี่ยดูตามสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราใช้เป็นตัวโมดูลที่เป็นเซต Attack นะครับก็ถ้ามีตัวลูก Attack นะครับทั้งหมด แปดลูกเนี่ยมันก็จะได้โบนัสตามนี้เลยนะครับเนี่ยโบนัสมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็นสิบสองเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดสี่สิบห้าเลยแล้วก็ในการอัปเกรดโมดูลนะครับก็จะใช้เงินนะครับในการอัปเกรดครับ ถัดไปจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพนะครับการเพิ่มศักยภาพเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันครับอันตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนการอัพดาวของตัวละครนะครับอันนี้จะต้องได้จากการเปิดกาชาได้ตัวละครซ้ำนะ ส่วนตัว skill หนึ่ง สอง สามเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ stat นะครับตัว skill หนึ่งจะเป็นในเรื่องของ Attack นะ นะครับจะเป็นในเรื่องของ Attack ทั้งหมดเลย แล้วก็อันหลังๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Speed นะครับ ส่วนสกิลที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Defense นะครับ แล้วก็ส่วนสกิลที่สามเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ เอช พี นะครับ โดยการอัพสกิลนะครับลำดับก่อนหลังเนี่ยพวกสายโจมตีนะครับควรจะอัพสกิลหนึ่งให้ก่อนนะครับ เพิ่ม Attack ก่อน ส่วนพวกสายแท้งหรือว่าสายเพิ่มเลือดหรือว่าสายแจก buff เนี่ยก็ควรจะอัพสกิลสองและสามก่อนนะครับ จะได้ยืนสนามได้นานๆนะ อันสุดท้ายครับก็จะเป็น shelf นะครับ shelf หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีในส่วนของแต้มตัว set module ให้เราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติแต้ม set module เราไม่พอเนี่ยสามารถใช้จาก shelf ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนการเสริมพลังนะครับ หรือการอัพเวลของ shelf เนี่ยก็ใช้เงินเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับ
くだらぬことで我の安眠を邪魔するな。
เนี่ยครับก็ใช้เงินในการอัพไป แล้วถ้าเกิดว่า shelf level เต็มแล้วนะครับ จะเพิ่มอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวซ้ำนะครับในการที่จะอัพขั้นนะครับ
美し
เมื่อเราอัพขั้น shelf ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ passive ตรงนี้มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบตัวเอฟเฟกต์ passive นะครับ
生と死は果てのない巡りである。
เราสามารถกำหนดค่าใหม่ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะ random มา
生命は死から誕生し、
ถ้าเราถูกใจตรงนี้นะครับเราก็กด overwrite ไปเลยนะครับ
再びしおれて死に帰る。
ถ้าไม่ชอบก็กดละทิ้งไป แล้วก็จะมีในเรื่องของการสืบทอดด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าโมดูลตรงนี้ที่เราได้มาเนี่ย
生と死は
ไม่ชอบนะครับ หรือว่าจำนวนน้อยเกินไปเนี่ย
果てのない巡りである。
เราสามารถสืบทอดได้ครับ เอาตัวใหม่นะครับที่แบบ
生命は死から誕生し、
โมดูลมันตรงกว่า หรือว่าจำนวนเยอะกว่าอย่างเงี้ยครับ
再びしおれて死に帰る。
มาทดแทนได้เลยจำนวนดาวหรือว่าเลเวลเนี่ยมันก็จะโอนไปให้นะครับ มาในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นระบบ Setting นะครับ เกมนี้เราสามารถ Setting กราฟิกนะครับ แล้วก็ Setting เอฟ พี เอส สูงสุดได้ด้วยนะครับ สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ ตรงนี้นะครับ ก็ไปปรับกันได้นะครับ แล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยปรับพวกความดังเอฟเฟกต์ได้หมดเลยนะครับ ภาษาเกมนี้นะครับมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เสียงพูดเนี่ยจะมีสองภาษานะ เป็นญี่ปุ่นกับจีนนะครับ ส่วนในเรื่องของอื่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการลบบัญชีแล้วก็รหัสแรกรับนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของการกลับสู่หน้าล็อกอินนะ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับ ก็เป็นรีวิวทั้งหมดนะครับของเกม Etheria Restart นะครับ ก็เกมนี้นะครับจะเปิดให้บริการนะครับวันที่ ห้า มิถุนายนครับ เวลา หกโมงเย็นนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถมาดาวน์โหลดล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใน description ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาเจอกันนะครับ ในวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย